มาออกกำลังกายค่ะเพื่อน ลมแรง ลมแรงค่ะ มาออกกำลังกายค่ะเพื่อน ลมแรงลมแรงสองสามวันแล้วนะคะ สดชื่นจังเลย วิวสวยๆมาฝากนะคะ ลมแรงค่ะ บรรยากาศสวยๆค่ะมาเดินออกกำลังกายด้วย สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะ เพื่อนๆมาออกกำลังกายเหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อนะคะวันนี้วิ่งโอ้ คนออกกำลังกายเยอะแยะเลยอากาศสดชื่นเหมือนเดิมค่ะ เนาะค่ะ โอ้ คนออกกำลังกายเยอะแยะเลยอากาศสดชื่นเหมือนเดิมค่ะ เนาะค่ะ วิวสวยๆมาฝากนะคะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะ เพื่อนๆมาออกกำลังกายเหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อนะคะวันนี้ สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะ เพื่อนๆมาออกกำลังกายเหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อนะคะวันนี้วิ่งทาง ทางถนนเนาะค่ะมื้อนี้สิ ทางลาดยางเนาะค่ะเนาะ ทะเลค่ะ แรงมาก ลมแรงค่ะ วิวสวยๆมาฝากนะคะ แรงมาก ลมแรงค่ะ มาออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆลมแรง ขอบคุณในการรับชมคลิปนะคะ ว้าว บรรยากาศสวยๆค่ะ มาเดินออกกำลังกายด้วย มาออกกำลังกายค่ะเพื่อน ลมแรง โอ้วันนี้วันนี้ไม่มีนักกีฬาเลยตะวันสวยๆเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะ เพื่อนๆมาออกกำลังกายเหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อนะคะวันนี้ทะเลหาดกะรนภูเก็ตนะคะ อันนี้อยู่ที่หน้าหาดนะคะ โอ้วันนี้วันนี้ไม่มีนักกีฬาเลยตะวันสวยๆเหมือนเดิมค่ะ ลมแรงสองสามวันแล้วนะคะ สดชื่นจังเลย บรรยากาศสวยๆค่ะ มาเดินออกกำลังกายด้วย แรงมาก ลมแรงค่ะ วิวสวยๆมาฝากนะคะ บรรยากาศสวยๆค่ะ มาเดินออกกำลังกายด้วย โอ้วันนี้วันนี้ไม่มีนักกีฬาเลยแต่วันสวยๆเหมือนเดิมค่ะ ทะเลหาดกะรนภูเก็ตนะคะ อันนี้อยู่ที่หน้าหาดนะคะ บรรยากาศสวยๆค่ะ มาเดินออกกำลังกายด้วย วิวสวยๆมาฝากนะคะ ค่ะ อืมตะวัน เดินไปด้วยกันค่ะ ชมวิวไปด้วยนะคะเพื่อนๆ วิวสวยวิวสวย วิวสวยๆมาฝากนะคะ มาออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆลมแรงมาก ลมแรงค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะ เพื่อนๆ มาออกกำลังกายเหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อนะคะ วันนี้วิ่ง แรงมาก ลมแรงค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะ เพื่อนๆ มาออกกำลังกายเหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อนะคะ วันนี้วิ่ง แรงมาก ลมแรงค่ะ บรรยากาศสวยๆค่ะ มาเดินออกกำลังกายด้วย แรงมาก